สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review Hub แหล่งรวมข้อมูลรถใหม่ รีวิวและข่าวสารยานยนต์ จากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวรถ SUV สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายเกาหลีใต้ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ทันสมัย สมรรถนะที่เหนือระดับ และเทคโนโลยี ล้ำยุคที่พร้อมตอบโจทย์การขับขี่ทุกสไตล์ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ทั้งภายนอกและภายในตัวรถมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบ Parametric Dynamic Design ไฟหน้าและกระจังหน้ารวมเป็นหนึ่งเดียว ด้วยไฟเลด signature ที่สวยงามและดุดันเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความสปอร์ตและแข็งแรงมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบเก้า นิ้ว เพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทางด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแนวยาวเต็ม รูปแบบที่สะท้อนภาพลักษณ์ความหรูและอนาคตได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Tucson สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความกว้างขวางและสบาย ด้วยวัสดุคุณภาพสูง และดีไซน์มินิมอลแบบพรีเมียมแผงคอนโซลกลางแบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose เพิ่มอรรถรสความบันเทิงในทุกการเดินทางอีก ทั้งยังมาพร้อมระบบไฟ Ambient Light รอบ ห้องโดยสารที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีเพิ่มบรรยากาศให้หรูหราขึ้น ในด้านสมรรถนะ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ทั้งเบนซิน สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า และเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแทร็กที่ช่วยปรับแรงบิดตามสภาพถนน และการขับขี่อย่างชาญฉลาดทำให้ขับได้มั่นใจ ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางออฟโรด ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Hyundai SmartSense เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับจุดอับสายตาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ Tucson สองพันยี่สิบหก ยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง สี่ แบบได้แก่ Eco Comfort Sport และ Smart ที่ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ และพวงมาลัยให้เข้ากับสไตล์ของผู้ขับได้อย่างอิสระ เรียกได้ว่าเป็น SUV ที่ผสมผสานความหรูความแรง และความปลอดภัยได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ครบทุกด้าน ทั้งหมดนี้คือรีวิวของ Hyundai Tucson สองพันยี่สิบหก รถ SUV รุ่นใหม่ ที่พร้อมสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการยานยนต์ ระดับโลกหากคุณชื่นชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อรับชมคลิปรถใหม่รุ่นต่อไปก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนหน้าสวัสดีครับ